สวัสดีครับสื่อมวลชนครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ พบกันสำหรับการแถลงข่าวครับประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันที่ หนึ่ง นะครับกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็มีการประกาศเชิญชวนให้ออกมาชุมนุมนะครับแล้วก็มีการประกาศเชิญชวนให้ออกมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ก่อเหตุนะครับหรือว่าดำเนินการในลักษณะที่ก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นนะครับ ในส่วนของแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นจะขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียนให้ทราบถึงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับตลอดจน สถิติข้อมูลการดำเนินคดีนะครับการจับกุมรวมถึงการออกหมายจับกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับและกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ได้ก่อเหตุขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเรียนเชิญท่านโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับสำหรับการนัดหมายชุมนุมกันในวันที่หนึ่งกันยายน ที่จะถึงนี้นะครับประกอบด้วยกลุ่มหลักๆสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่ม ราษฎรตาลีบัน นะครับมีการนัดหมายชุมนุมกันเวลาบ่ายสองโมงในวันที่หนึ่งกันยายนที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย นะครับนัดหมายกันเวลา สิบห้านาฬิกา นะครับที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาหรือบริเวณสี่แยกเกียรติกาย นะครับทำการ กิจกรรมปราศัยนอกสภา นะครับกลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มทะลุแก๊ส นะครับมีการนัดหมายกันที่บริเวณสามแยกดินแดง นะครับ ในส่วนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนเตือนว่า กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ประกาศควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แม้ว่าทางสบคจะมีการผ่อนปลนกิจกรรมต่างๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการชุมนุมการรวมตัวกันการมั่วสุมกันเกินกว่าห้าคนหรือมีลักษณะที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรค นะครับจะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉิน ประกอบกับ ประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่เก้าลงวันที่สามสิงหาคมและจะเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ความสงบเรียบร้อยในเขตกรุงเทพมหานครในช่วงนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลยึดหลัก นิติศาสตร์นะครับหรือหลักนิติรัฐ ควบคู่ไปกับ หลักนิติธรรมนะครับทุกการกระทำผิดนะครับจะต้องถูกดำเนินคดีตามหลักสากลทุกๆคดีนะครับจึงฝากเรียนเตือน นะครับพี่น้องประชาชนที่มาดำเนินการหรือมามีพฤติกรรมหรือมากระทำผิดในเขตกรุงเทพมหานครท่านอาจจะได้รับโทษตามกฎหมายครับขอบคุณครับ ก็ตามกฎหมายช่วงนี้ห้ามมีการชุมนุมอยู่แล้ว นะครับถ้าฝืน หรือมีการละเมิดกฎหมาย กองบัญชาการตำรวจนครบาลมีความจำเป็นจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับและที่สำคัญก็คืออย่างที่เรียนพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนรับทราบตลอดว่า หน้าที่ในการรักษาสถานที่ราชการสถานที่สำคัญเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจนครบาลทุกคน นะครับถ้ามีการละเมิดกฎหมายมีการพยายามฝ่าฝืนเข้าไปในสถานที่ราชการหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดความเสียหายนะครับคงจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ก็คงจะดูตามสถานการณ์การข่าวแล้วก็ดู เราจะต้องเวทน้ำหนัก นะครับระหว่างการนำพาท่านสสท่านสวเข้าสู่สภาด้วย นะครับแล้วก็ให้การ กระทำดังกล่าวเนี่ยให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแวกนั้นน้อยที่สุด นะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันเราต้องรักษาความปลอดภัย นะครับในอาคารสถานที่ นะครับโดยเฉพาะบริเวณดังกล่าวนอกจากที่มีอาคาร สถานที่ราชการสำคัญคือรัฐสภาแล้วนะครับบริเวณดังกล่าวเนี่ยยังมี ค่ายทหารอีกจำนวนหลายค่าย นะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนอื่นๆมีนักธุรกิจเอกชนหรือ มีสถานประกอบการอื่นๆอยู่ค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องชั่งน้ำหนัก ในประเด็นต่างๆตามภารกิจของเรา นะครับก็คงจะมีการตั้งเครื่องกีดขวางให้น้อยและมีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับเว้นแต่มีความจำเป็นจริงๆดูตามสถานการณ์การข่าวนะครับก็อาจจะเลยแยกเกียรติกาย นะครับให้ถนนทหารเป็นเส้นทางในการดำรงการเดินทางหรือไม่ก็จะปิดแยกเกียรติกายบางส่วนใช้ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับหรือมีเส้นทางอื่นๆก็คงจะต้องเอ่อที่สำคัญเนี่ยคือ เอ่อ ท่านสสและสวเนี่ยจะต้องเข้าสภาได้ นะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการหรือว่าผู้ก่อความไม่สงบเรียบร้อยเนี่ยไปก่อความเสียหายในอาคารรัฐสภาจะต้องเตรียมแผนสองแผนสามนะครับในกรณีที่ไม่สามารถที่จะออกทาง เส้นทางต่างๆที่เตรียมไว้ได้นะครับอาจจะมีเส้นทางสำรอง นะครับแผนที่สองหรือแผนที่สามในกรณีที่แผนสำรอง ไม่สามารถใช้ได้ก็จะมีเตรียมแผนสำรองอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราได้มีการเตรียมไว้ในหลายๆครั้ง
แต่ที่รัฐสภาอาจจะมีการใช้กระสุนยางแก๊สใช้น้ำ
ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับก็เป็นปกติครับ ทั้งหลายทั้งมวลก็อยู่ในการปฏิบัติตามหลักสากล ที่ทุกๆประเทศได้ใช้กัน นะครับเราอยากจะคีประยะห่าง นะครับไม่ให้ ผู้ <coughs> ชุมนุมกับตัวผู้ปฏิบัติเนี่ยต้องอยู่ใกล้กัน นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยโอกาสที่กระทบกระทั่งกันจะเกิดขึ้นสูง <coughs> นะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ สามารถ เพิ่มระยะห่างระหว่างตัวผู้ปฏิบัติกับตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับในช่วงสองสามวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็จะอาจจะเห็นนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านใช้ น้ำผสมสีที่หรือที่เราเรียกว่า marker นะครับในการปฏิบัติการในการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับฝากเตือนครับว่า กลุ่มผู้มาชุมนุมเนี่ยที่ท่านถูก marker แล้วเนี่ยเราสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า สารเคมีที่อยู่ใน marker เนี่ยจะติดตัวท่านไประยะหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับสามารถนำเป็นพยานพยานหลักฐานเนี่ยดำเนินคดีกับท่านได้อย่างชัดเจนว่าท่านมา อยู่ในสถานที่ชุมนุมตรงนั้น นะครับท่านจะปฏิเสธ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับว่า ถ้าท่านไม่อยู่ในสถานที่ชุมนุมท่านไม่ได้ถูก marker สารเคมีนั้นจะไม่ไม่ติดตัวท่านแต่ว่าท่านเดินทางกลับบ้านปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจพิสูจน์มาปั๊บพบสารเคมีหรือพบ marker ในตัวท่านเนี่ย ท่านจะถูกดำเนินคดีในสอง สองมิติ นะครับมิติแรกก็คืออาจจะเดินทางในเวลาห้าม นะครับซึ่งเป็นความผิดตามพรบฉุกเฉินแต่อีกมิติหนึ่งท่านจะถูกดำเนินคดีอีกหนึ่งข้อหาในฐานะที่มาร่วมมั่วสุมกันนะครับในการชุมนุมซึ่งจะเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ นะครับซึ่งท่านอาจจะโดนคดีทั้งสองคดีครับ
แล้วก็ฝากตักเตือนประชาชน